สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ สีสวยๆนะคะ แล้วก็ได้เป็น body เดิมๆด้วยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาแล้วนะคะ ได้เป็นสีเทาดำนะคะ คุณลูกค้าสีนี้นานๆทีจะเข้ามานะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ คุณลูกค้าตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสองเส้นนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ ห้าศูนย์สองแปด นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้แม็กรมดำนะคะ ได้แม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ คุณลูกค้าขอบของเขาก็จะได้เป็นขอบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีกสี่จุดนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ Corolla Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะ สำหรับคันนี้ได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานราคาถูกผ่อนสบายอยู่นะคะ ปีใหม่เลขไมล์น้อยๆนะคะ คุณลูกค้าแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ สต็อกของรถ Altis ของเรานะคะ มีให้เลือกประมาณ สามสิบ กว่าคันนะคะ คุณลูกค้าพิงรีวิวให้กับคุณลูกค้าทุกคันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ คันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่นะคะ คุณลูกค้ามาลองขับรถกันได้เลยนะคะ ลอง test drive กันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมตัดขอบด้วยสีเทานะคะ ช่องด้านล่างสามารถใส่เอกสารใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ กระจกจะได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้เจ็ด speed นะคะ ตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นพรมสีดำทั้งสองข้างเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีเบจนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งพันกว่าโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ คุณลูกค้าจอนะคะ นี่ ใส่ เอฟ เอ็ม ได้นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี ได้นะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ ตรงพวงมาลัยสามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดหรือลดระดับเสียงได้นะคะ ไฟติดทุกดวง นะคะ คุณลูกค้า นี่ ม่านทุกอย่างเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สวยๆ body เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าอุปกรณ์ของเขาครบเลยนะคะ คู่มือต่างๆนะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้นะ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของ ผู้โดยสารกันเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าเรียงรายเลยนะคะ ยังไม่พอพื้นที่ของเขากว้างขวางนะคะ สังเกตได้จากเบาะนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมนะคะ สีดำนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองมาให้นะคะ กระเป๋าจิงโจ้นะคะ คุณลูกค้าภายในคือสะอาดสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยต่างๆนะคะ รถใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ เหมือนได้ป้ายแดงกันเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหาตัวเป็นโฉม Minor Change นะคะ ก็แนะนำเป็น Altis คันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ผ่อนสบายๆเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่ขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวยางนะคะ ยางเดิมเลยนะคะ ไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้มือจับแบบโครเมียมตัดด้วยสีเทาขอบสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยค่ะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้นะคะ คุณลูกค้า อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงาน ถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆซิงก้ามะพร้าวเดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะ ยางเดิมๆเลยไม่ขาดไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพ นะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มาพร้อมกับไฟสองป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ห้าศูนย์สองแปด นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถใช้งานราคาถูกอยู่นะคะ คุณลูกค้าแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ออปชันของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มาดูในค่ะ
สังเกตได้จากตัวน็อตเลยนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ตัวน็อตจุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยาตัวน็อตต่างๆนะคะ จุดแต้มสีต่างๆรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ภายในห้องเครื่องมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยนะคะ เครื่องแห้งๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน กว่าโลนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวอัปเดตรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ